กันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้ตั้งใจ
ดูดิดูลูก นี่เลยค่ะไหนใครจะมาดูมังคุดดูลูกมังคุด
เนี่ยเนี่ยไก่สุกเลยเนี่ย
จับจับจับมังคุดนี้ให้หน่อยนะ
อันนี้
เมื่อกี้
อันนี้ละ
อ่า
อันนี้ห้าลูกห้าเม็ดเนี่ย
เห็นไหมไหม
เห็นครับ
นี่เลยนี่ค่ะ
ใหญ่ดีอ้าวสูงสูงเข้ามาเลย
สุกเลยไหมเนี่ยเนี่ยลูกนี่กับยายเนี่ย
นี่เลยค่ะใส่แล้วมันเป็น
มันต้องยายแน่กับ
สองลูกซ้อนสองลูก
อันนี้อันนี้อันนี้คือลูกที่มือ ส่วนนี้คือที่ใส่แล้วก็นี่ไง
เอามาเทียบกันหน่อยเอามา
อ้าวสุกนี้เนี่ย
นี่นี่นี่คือกำลังจะสุกแล้วนะคะไอ้นี่นิ้วลูกนี้รอสุกรอสุก
ยังไม่สุกเลยเนี่ย
นี่ขนาดยังไม่สุกอ่ะ
นะ นะลูกนั่น
เนี่ยค่ะ
เหมือนกัน
เห็นไหม
เก็บเรือ
ใส่แล้ว ทั้งต้นเลยค่ะที่ใส่ต้นนี้คือทั้งต้นที่ใส่แล้วนะคะ แล้วก็เขาไม่ได้ใช้สารเคมีหรือยาแมลงอะไรเลย
ชี้ตรงนี้น้องโกชี้ตรงนี้
นี่ค่ะตรงนี้เลยค่ะ ลูกใหญ่นี่เลยค่ะ เนี่ยค่ะ
โอ้แล้วดกด้วย
ต้นก่อนนี้ที่เขาไม่ได้ใส่อ่ะ ลูกเขาจะเล็กแล้วก็มันจะเป็นขี้กาก
เออ
มันจะกากพอใส่เข้าไปลูกเป่งแล้วก็ไม่มีกากแล้วก็ผลออกมาเนื้อแน่น ลูกเวลาสุกเป่งจริงอ่ะมันเป็นสีดำหรืออะไรนะคะจะเป็นสีม่วงเป็นสีม่วงเลยอะค่ะ
แล้วแล้วยางนะสองขางนะระหว่างขางนี้กับขางนู้นนะนาบานเนี่ยไม่ออก แต่หลังบานออก เพราะมันมันตรงไงตรงตรงเลยมันไม่ออกอะมัน
ไม่ได้แว็กแล้วก็ไม่ได้ใส่ยาแมลงไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงอะไรเลยแล้วหนูจะตามไป
ลงลงมายาย
แล้วที่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาปุ๋ยลงโอ้ยไม่ต้องลงแล้วก็ได้ใบงาม
เราไม่ดูใบดิเราต้องดูลูกดูผลผลิตแล้วก็ดูสภาพต้น
เพราะว่า
ที่บ้านตามดูมันสุก
นี่ถ่ายตรงนี้
บ้านแม่หนูฉีดที่ฉีดที่รถ